กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้นะฮะสุขภาพก็ต้องดีด้วยนะฮะ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยของดีไม่จำเป็นมันต้องราคาถูกนะของดีก็ต้องราคาสมเหตุสมผลด้วยเช่นเดียวกัน
อ่าฮะ
หลายคนไปเจอของดี ราคาถูกแล้วก็มาพูดพี่ว่าพี่ไม่เชื่อนะครับพี่ต้องเชื่อว่าของที่มันราคาสมเหตุสมผลสารสกัดที่มันสมเหตุสมผลมันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งที่เราจะเชื่อได้นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อบำรุงสุขภาพนั่นก็คือ NK ครับ
ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ครับใครที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยนะครับร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงป่วยง่ายไม่สบายบ่อยนะฮะหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนิดเปลี่ยนแปลงหน่อยก็ไม่สบายแล้วคนที่เป็นภูมิแพ้แบบนี้ต้องฟังตรงนี้นะฮะคุณต้องดูแลสุขภาพโดยการเพิ่มเติมและก็สร้างระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายของตัวเองเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นพอแข็งแรงปุ๊บเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บด้านนอกเนี่ยก็จะไม่เข้ามาก้ำกายเรานะครับแนะนำทางด้านของ
อ่า ถูกต้อง ใช่ฮะ ใช่ฮะ
NK ที่อยู่ด้านหน้ากล่องสีเขียวนี้นะฮะ1กล่องมี60เม็ดทานง่ายๆครั้งละ1เม็ด2เวลาครับ1วันเช้ากับเย็นเท่านั้นนะฮะเพราะว่า
ฮะ
NK มีการศึกษาวิจัยว่ามีสมุนไพรพลูคาว
ค่ะ
ศึกษามากว่า 15 ปีแนวทางของเภสัชศาสตร์สเต็มเซลล์นะฮะบอกว่าพลูคาวเนี่ยมีตัวช่วยนะในเรื่องของการดูแลสุขภาพและ สร้างระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ฮะ ฮะ
วันนี้นะครับใครสนใจนะฮะดูแลสุขภาพก็จัดไปเลยรีรอไม่รอช้านี่นะฮะกับ NK กับโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยนะฮะ1กล่องราคาเนี่ย 2,500 บาทครับแต่ถ้าวันนี้นะฮะคุณซื้อ NK 2 กล่องในราคาพิเศษเหลือเพียง 4,000 บาทและเราจะแถมนะฮะกาแฟ SS Coffee ไปอีก 1 กล่องด้วยรวมถึงอีกโปรโมชั่นอีก 1 ชุดครับซื้อ NK 3 กล่องเนี่ยนะฮะจากราคา 7,500 บาทเราไม่ขายครับเราให้ราคาพิเศษเพียงตอนนี้ 6,000 บาทเท่านั้นนะฮะสนใจโทรได้เลยครับ2เบอร์นี้ครับ 090-089-9992 และอีก1เบอร์นะครับ 090-089-9993 กับ NK นะครับ
อ่ะข่าวต่อไปค่ะ
เราไปดูนะครับแต้วณฐพรงานเข้าไม่พักอีกแล้วนะฮะ
ทำไมอ่ะ
โควิดซางแต่ก็ต้องมาเจอกับเรื่องนี้นะฮะเพราะว่างานเข้า
อืม
ถามว่าทำไมยังกล้าจัดปาร์ตี้อยู่นะฮะ
อืม
เคยเป็นประเด็นไปตอนนี้เป็นประเด็นดราม่าอีกครั้งเมื่อมีภาพนางเอกแต้วณฐพรจัดปาร์ตี้วันเกิดให้กับคุณแม่นิดนะฮะมีสมาชิกครอบครัวและก็แฟนหนุ่มไฮโซนายประไนเนี่ยมาร่วม Happy Birthday ด้วยนะก็พร้อมพรั่งกันเลยงานนี้นะครับก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าชาวเน็ตในทวิตเตอร์กลับมองอีกมุมพร้อมตั้งคำถามวิจารณ์สาวแต้วแบบนี้ว่าเฮ้ยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยที่คนติดเชื้อเป็นหมื่นๆแบบนี้เนี่ย
ค่ะ เออ
ทำไมยังกล้าที่จะจัดงาน
เออ
ทำไมยังกล้าที่จะจัดปาร์ตี้กันอีกถึงบอกว่าเฮ้ยจัดแค่คนในครอบครัวก็เหอะ
เออ เออ
แต่มันเป็นการรวมกลุ่มกันที่สำคัญไม่มี social distancing ไม่ใส่แมสอาจจะเป็นเพราะว่าคนในบ้านเดียวกันก็ได้
ไม่คนละบ้านนั่นแหละ
ล่าสุดนะฮะพี่สาวของคุณแต้วนะไม่ใช่คุณแต้วนะครับ
ชื่อเต๋า
เหรอ
ชื่อเต๋าชื่อเต๋า
พี่เป็นพี่สาวเนี่ยนะครับมาอธิบายดราม่าบอกว่าทราบค่ะแต่อันนี้คือคนเนี่ยไม่เกิน20คนนะฮะแล้วทุกคนเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วตรวจโควิดมาไม่นาน
อื ม อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่งานปาร์ตี้ รวมคนต่างที่ต่างแดนอะไรแบบนั้นนะฮะขอบคุณที่ทุกคนเนี่ยเป็นห่วง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้สั้นๆจากพี่สาวคุณแต้วณฐพรนะครับคุณเต๋านะฮะ
ใช่ค่ะเออนั่นแหละค่ะ
ณัฐวดีใช่ไหม
เป็นหมอค่ะเป็นหมอพี่สาวเป็นคุณหมอ
ครับ เนี่ยก็มาชี้แจงหมดแล้วว่าก็
ก็ตกใจไงคนก็ตกใจนะลูกเนาะเขาก็เห็นไปรวมกันเพราะน้องแต้วนี่ก็หลายรอบแล้วนะคะก็รอดมาตลอดนะคะทีนี้คนก็เป็นห่วงกันไง
อืม ครับ อ่าฮะ
ก็ เต๋าก็ออกมาบอกแล้วนะคะเพราะว่าเต๋าเขาเป็นหมอนะคะเป็นหมอนะรู้สึกพี่เต๋าจำได้นะคะ เขาก็บอกว่าฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องระวังนะลูกนะ
ครับ อืม
อะไรก็แล้วแต่เขาถึงได้บอกว่าต่อให้เราฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย เราก็ต้องใส่แมสนะคะเราก็ต้องใส่แมสเหมือนเดิมมันก็ต้องป้องกันนะคะเราก็เตือนกันไว้นะคะเพราะว่า
ป้องกันกันไป ครับ
เราก็อยากให้โรคนี้มันหายไปจากประเทศเราหรือโลกใบนี้สักทีหนึ่งนะคะเพราะว่า
อืม ใช่ครับ
คือตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่แล้วนะคะมันแย่จากการที่มันมีโรคระบาดเนี่ยมันบ้านเรามันอยู่มันได้เงินจากการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะเปิดภูเก็ตเร็วๆนี้แล้วนะคะแล้วก็มันจะเป็นการนำร่องให้นักท่องเที่ยวเข้ามา พี่ว่ามันก็สมควรที่จะต้อง ให้มันไปสักทีไอ้โควิดเนี่ย
เราก็ต้องรีบแก้ใช่ไหมแม่
มันทำคนไทยเนี่ยสาหัสสากรรจ์แล้วมันทำคนทั้งโลกเนี่ยตายกันเป็นไม่รู้กี่ร้อยล้านแล้วนะ
อืม อ่าฮะ
พี่ว่ามันหนักมากเลยคราวนี้นะคะแล้วก็มันทำจากคนรวยกลายเป็นคนจนนะฮะ
ครับ ครับ
คนจนกลายเป็นคนจนหนักกว่าเดิมไม่มีจะกินเลยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มันไปสักทีนึงอ่ะแล้วก็
ไม่มีจะกินแล้ว ครับ อืม
ให้มันหมดสักทีนึงนะฮะแล้วก็เราก็ได้มาตั้งหน้าตั้งตาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่อีกว่าเราจะต้องจับทางไปทางทิศทางไหนกันไปบ้างนะคะ
ครับ
หลายอาชีพก็ต้องจากไป
อืม
หลายอาชีพก็ต้องหายไป
อืม
หลายธุรกิจก็ต้องล่มไป
ครับ
หลายธุรกิจก็ต้องเจ๊งไปเนี่ยแหละเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สภาวะเศรษฐกิจมันยังฟื้นได้แต่สภาวะโรคระบาดเนี่ยมันหนัก
อืม
มันหนักแล้วมันมาพร้อมกันเนี่ยมันทำให้เป็น double เลย
ครับ
นะคะแล้วก็โอ้ถ้าไม่แข็งแกร่งจริงอยู่กันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องสู้ด้วยกันแล้วก็สู้กันต่อไปนะคะแล้วก็ก้าวไปด้วยกันด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
อืม ครับผมเดี๋ยวเราไปอัปเดตนะฮะอีกหนึ่งคนแล้วกันนะที่ติดโควิดเหมือนกันครับพลอยเชอร์มานนะโชว์ฟิล์มเอ็กซเรย์ปอดบอกว่าเดี๋ยวก็หายนะฮะหลังจากที่สาวพลอยเชอร์มานได้มีการแจ้งข่าวว่าติดโควิด -19 เนี่ยก็แจ้งไทม์ไลน์ชัดเจนอย่างละเอียดแล้วก็เป็นดราม่าขึ้นมาด้วยนะฮะ
ค่ะ
จากระยะเวลาที่คุณพลอยได้มีการแจ้งข่าวว่าติดโควิดเองเนี่ยล่าสุดพลอยก็ได้มีการนี่ครับเผยภาพมาเป็นภาพฟิล์มเอ็กซเรย์พร้อมนะฮะกับบอกว่าเดี๋ยวมันก็หายขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยครับเป็นข้อความจากพลอยที่ลงในIG
ค่ะ
Story นะครับที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีคนกดไลค์ส่งหัวใจก็ต้องยอมรับว่าคนติดโควิดก็ต้องรักษานะฮะแต่แฟนคลับก็ต้องให้กำลังใจต่อไปส่วนเรื่องดราม่าที่เกาะพะงัน
ค่ะ เขาแจ้งความจับ
อัน นั้นก็เป็นเรื่องของ
คดีความ
คดีความไปนะฮะคนละเรื่องกับการติดโรคนะฮะ
คดีความ นะคะก็
อาจจะเป็นผลพวงมาก็อย่างว่าไป
มันก็ไม่ได้เกิดจากใครนะลูกนะมันเกิดจากตัวเราเองนะคะ
ครับ อืม
มันเกิดจากตัวเราเองถ้าเราทำตามนโยบายของภาครัฐหยุดเชื้อเพื่อชาติเราไม่ได้ไปไหนเนี่ย มันก็คงไม่เกิดเหตุการณ์นี้แต่ถ้าเกิดเรายังไปเที่ยวปาร์ตี้ยังไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะคะไปเที่ยวเล่นเราเข้าใจว่ามันเหงานะฮะอยู่บ้านมันน่าเบื่อพี่ก็เข้าใจค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราลงไปในสถานที่ต่างๆแล้วเนี่ยแล้วก็เราไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีผู้ติดเชื้อหรือเปล่าแล้วเชื้อมาจากเราหรือเป็นเชื้อจากที่เดิมมันก็ต้องพิสูจน์กันอีกทีนึง
อืม อืม ครับ
อันนี้มันก็เป็นเรื่องราวของคดีความที่เขาไปแจ้งความในอำเภอเกาะพะงันนะครับไปแจ้งความจับน้องพลอยนะคะเรื่องของการเขาเรียกว่าปกปิดไทม์ไลน์
ครับ อืม
ก็ดูกันต่อไปนะคะก็เนี่ยแหละค่ะโรคระบาดมันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดาราก็ไม่มีอีเวนต์
อืม อืม
นะคะไม่มีงานกองละครก็ยก
ครับ
โฆษณาก็ยกเพราะเด็กจากวงการโฆษณาติดอีเวนต์กันหมดเลยนะคะเขาบอกติดกันฉ่ำเลย
ไปหมดเลย อืม ครับ
แล้วเขาบอกว่าติดกันเยอะแล้วก็อันนี้ก็ติดกันเยอะนะ ในเรือนจำเนาะ
เรือนจำ9,000กว่า
เรือนจำติดกันเยอะแล้วก็ทราบกันดีว่าอ้าวเรือนจำมันก็มีคนมาเยี่ยมนะคะแล้วก็
เออ รวมแล้วหน่อยเกือบหมื่นเลยอ่ะ
แล้วมันนะฮะรวมไปรวมมาเป็นหมื่นเลยนะคะนี่เป็นหมื่นนี่พี่ว่ามันน่าอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะฮะ
อืม ครับ
ก็น่าเห็นใจไปหมดเลยนะ
เพราะแต่ละที่อะ
เราจะไปด่าใครก็ด่าไม่ได้หรอกเพราะว่าไอ้โรคพวกนี้มันเพิ่งเกิดบนโลกใบนี้ครั้งแรก
ตรวจใหญ่ๆอืม
ในประวัติศาสตร์
ครับ
มันเพิ่งเกิดครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย มันก็รับมือกันไม่ทันมันเตรียมพร้อมกันไม่ทัน
อืม
มันไม่ใช่อหิวามันไม่ใช่อีโรคหาโรคอะไรพวกนี้นะ
อืม
ที่มันเราเคยเจอกันมาแล้วกับเหตุการณ์พวกนี้วิธีการป้องกันวิธีการรักษามันมีอยู่ในทฤษฎีอยู่แล้วแต่กรณีของโรคโควิด -19 เนี่ยมันเพิ่งเกิดแล้วก็มันก็โดนกันทั่วโลกแล้วมันก็มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยเนาะมีทั้งพันธุ์อังกฤษด้วยมีทั้งพันธุ์เบงกอล
ครับ ใช่ จากอินเดีย
โอ้หลากหลายสายพันธุ์แล้วก็เดี๋ยวนี้โลกของเราเนี่ยมันก็
อ่า
worldwide เนาะเข้าทางพรมแดนธรรมชาติบ้างล่ะ ไปเมืองนอกมาแล้วก็หนีเข้ามาบ้างล่ะนะคะมันก็เจ้าหน้าที่ก็ตรวจตรากันไม่ทันมันก็ทำให้มาติดกับคนในประเทศของเรานะฮะ
อืม ครับ
โอ้ยเหนื่อยฟังแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยใจแทน
นะฮะ ครับเดี๋ยวก่อนพักเบรกคุณแม่นะครับไปดูนี่เลยกว่ายอด
ค่ะ
follow IG ของ Amanda of Dam ของเราตอนนี้พุ่งทะลุหลักล้านแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็เห็นตอนแรกก็แค่ไม่กี่แสน พอหลังประกวดเสร็จปุ๊บก็ทะลุหลักล้านเรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้ารอบลึกๆ แต่ผลงานออกมาทำได้ดีเยี่ยมเข้าไปถึงชุดรอบราตรี10
ค่ะ
คนสุดท้าย
ค่ะ
ก็เหมาะสมแล้วก็แฟนคลับนางงามทั้งไทยเองแล้วก็ต่างประเทศเองก็ยกย่องให้เธอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนางงามที่สวย แล้วก็เชื่อว่า MissUniverse ในปีนี้มันก็เป็นดราม่านะคุณผู้ชมนะที่มันไม่ค่อยใสสะอาดเท่าไหร่และหลายคนก็เห็นพ้องต้องกันนะแม่ว่า
ค่ะ
มันไม่สมควรกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลายคนก็อ่ะเลยว่าคนที่ตกรอบไม่ได้มงไม่เป็นไรแต่ว่าให้มงในใจไปแล้วกันแบบนี้นะฮะยอด
เออ ก็
follow Instagram ตอนนี้ทะลุหลักล้านแล้วจ้า
แล้วก็บางคนก็ไปบอกว่าไปเอาเรื่องของการเมืองมาโยงเกี่ยวข้องกันนะคะพี่บอกเลยว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองนะคะ
ครับ อืม
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวกับการเมืองภายในประเทศของเรานะคะไม่เกี่ยวเลย
อืม
เรื่องที่ว่าเขาจะเชื่อในประชาธิปไตยหรือว่าเขาจะเชื่อในอนุรักษ์นิยมพี่ว่ามันไม่เกี่ยวนะคะ
อืม อืม คือมีคนด่าเยอะมาก
มันเป็นการเมืองเกี่ยวมันเป็นการเมืองในเรื่องของ business ขององค์กรของเขาองค์กรที่อเมริกาเองไม่เกี่ยวกับบ้านไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวกันอย่าเอาไปโยงเพราะว่าคนที่เขาอยู่ในวงการนางงามพอเขาอ่านแล้วเขาหัวเราะ
ครับ เออ เออ
เขาขำเพราะว่าเขารู้ว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจาก
ครับ เออ
อะไรเกิดขึ้น
บางคนบอกว่าเนี่ยที่ไม่ได้มงก็เพราะว่าเนี่ยเป็นนางงามสามกีบ
มันไม่เกี่ยวค่ะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดแตกต่างกันเรามันเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาธิปไตย
บอกแบบนี้ อ่า ครับ
พี่เต๋าถึงได้บอกว่ามีทั้งเพื่อนที่เป็นอนุรักษ์นิยมแล้วก็มีทั้งเพื่อนที่เป็นประชาธิปไตย
อืม อืม
แล้วจะให้ฉันไปเกลียดเขาทั้งสองฝ่ายฉันไม่เกลียดนะฉันไม่เกลียดเพราะว่าเขาคือเพื่อนฉัน
อืม
แต่เราไม่คุยเรื่องการเมืองกันแล้วเราก็คุยกันเรื่องสนุกอะพอมันคุยเรื่องสนุกแล้วมันก็คือสนุกแต่เราจะหลีกเลี่ยงในการไม่คุยเรื่องของการเมืองหรือถ้าจะคุยเราก็ต้องหยิบยกข้อดีของเขามาว่าเอ้ยสิ่งที่อนุรักษ์นิยมมีมันก็มีสิ่งที่ดี
ครับ เออ โอ้
มันก็มีสิ่งที่ดี
ครับ
สิ่งที่ประชาธิปไตยคิดมันก็มีสิ่งที่ดี
อืม
ทำไมเราไม่เอาสิ่งที่ดีทั้งสองอย่างมาบวกรวมเป็นอันเดียวกันล่ะ
ผนวกกันเนาะมารวมกันนะฉะนั้นอย่าทะเลาะกัน
นะคะ ใจเย็นๆค่ะคนไทยมันก็คือประเทศเดียวกันเราก็ต้องรักกันนะคะยังไงก็แล้วแต่ใจเย็นๆค่ะนะคะเราก็ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะคะ
อืม ครับ ครับ
ช่วงนี้นะดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ค่ะ
ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ครับใครที่มีอาการป่วยง่ายเหนื่อยง่ายร่างกายไม่แข็งแรงคุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสแบบนี้ด้วยดูแลร่างกายเราร่างกายเราต้องการภูมิคุ้มกันมาปกป้องครับภูมิคุ้มกันจะมาจากไหนดีเลยคุณผู้ชมแนะนำจากทางด้านของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ครับมีการศึกษาวิจัยยาวนานกว่า 15 ปีว่า NK ตัวนี้มีสารสกัดสำคัญหลักๆคือสมุนไพรพลูคาวครับ
ฮะ
จะช่วยในการสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนั่นเองนะฮะ
ฮะ
วันนี้ครับใครสนใจดูแลสุขภาพบอกเลยว่า1กล่องเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมี60 เม็ดทานก็ง่ายมากครั้งละ1เม็ด2 เวลาเช้ากับเย็นแค่นั้นนะฮะ
ฮะ ฮะ ฮะ
จัดมาพร้อมกับโปรโมชั่นวันนี้สำหรับแฟนรายการเมาส์มันรีบเลยนะฮะวันนี้โปรโมชั่นมาแล้วอย่ารอช้า1กล่องราคา 2,500 บาทครับแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ
ฮะ
NK 2 กล่องเนี่ยจากราคา 5,000 เราไม่ขายครับเราให้ราคาพิเศษลดไปเลย 1,000 บาทเหลือ 4,000 บาทและเรายังแถมนะฮะกาแฟ SS Coffee ไปอีก1กล่องด้วยเลย
ฮะ
รวมไปถึงอีกชุดหนึ่งครับซื้อ NK 3 กล่องจากปกติราคา 7,500 บาทเราก็ไม่ขายครับวันนี้เราให้ราคาพิเศษเพียงแค่
ฮะ
6,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะ
ฮะ
สนใจโทรเลย2เบอร์นี้ขึ้นด้านล่างกับ NK ครับ 0900899992 และอีก1เบอร์นะครับ 0900899993 นะครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ